ถ่ายมัน
ใครอะ
ผม
นี่ใครเนี่ย
ดี อีกวันที่ดี
ครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ยายอยู่ไหนยาย
เดี๋ยวนะ ประตูพังเลยอะเด็กชนประตูพังเลยเมื่อกี้
ไอเด็กโตกูได้ยินเสียงดังจากข้างบนนะเอ้ยเด็ก
ผมหามีด
คุณยาย
นี่
ก่อนผมหามีดก่อนผมหามีด
โอ้ยเยอะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ก่อน
เอ้ยมันปาไงวะ
เก็บกุญแจเก็บกุญแจ
เอา
เด็กโต
ผม ฮะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
พวกเด็กนี่
เอา
แม่งหาเรื่องเลยกูไม่เป็นวันนะ
ยาย
ไป
กุญแจ
รังแกเด็ก
กินนมนอน
ยายอย่ารังแกเด็กดิยาย
ไปกินนมนอนได้แล้ว
ยาย อย่ารังแกเด็กดีๆยาย
เอ้ยไอเด็กนี่แม่มึง
อือ ปาเลยคุณเซฟ
ยาย
อ่ะเออ
ไอเด็กนี่
ยายยาย คุณลองเตะดูดิลองกดเตะดิ
ผมกดไม่เป็น
กดคลิกปะ
ผมโกรธและเสียงหมา โอ้ย I need to cool off go lock front door
อุ้ย ยายเตะดิ
โอ้ย
แล้ว
ยายเหม็นกี้ยาย
ไอเด็กนี่
เหม็นกี้ยายอ่ะยาย
ทำไมเลือดตั้ง490อ่ะ
เฮ้ยคุณยายเป็นไรอ่ะ
อย่างกับซอมบี้
คุณยาย
โอ้ย
คุณยายจะไปไหนคุณยายจะไปไหน
คุณยายเป็นไรอ่ะ
โอ้กุญแจมาดิเด็กนี่ เอ้ยเรียกไม่เชื่อเลยแม่แมวไม้กูอะ
ผมหากุญแจไม่เจอ มันต้องใช้ปลดล็อกห้องอะไรครับเนี่ย
โอ้ยล้มล้ม คุณยาย ทำท่าอะไรคุณยาย
อยู่ไหน
อื
ไอเด็กโอ้ยอะไรเนาะอะไรเนาะ
ม เฮ้ยคุณยายใจเย็นค
เฮ้ยเฮ้ยุ
ณยายใจเย็น
คุณยายปักกี้
ถอยไปเนาะไอเด็กนี่กูจะฆ่ามึง
โอ้โหย หนีหนีตาแถบ
เออ โปก
โอ้ยบินโอ้ยบิน
โอ้ยยายเกิดโอ้ยคุณยายบ้าไปแล้วคุณยายบ้าไป
โอ้ยยายบ้าไปแล้ว
มานี่
โดนจับผมโดนจับผมโดนเยี่ยม
เจ้ามาไม่
โอ้ยผมไม่อยู่
เฮ้ย โดดไม่พ้น เซฟไปทำภารกิจที่สุด
แม่มึงไปไหน แม่ไปไหน
โอ้
เฮ้ยผมโดนอีกแล้ว
มานี่
ผมโดนอีกแล้ว
นี่ ไอ้นอน
อย่าทำอุ้ยเชี่ยคุณยายไปเลยคุณยายไปเลย
อยากให้ไปนอนลูก ไปนอนไหมลูก
เอาบ้าไปแล้ว อุ้ยดี
มีกุญแจกัน
ไปอาบ ไป
ยาย
ออกมาสิจ้าหนู
ยายเอ้ย
ออกมาไหมไปกินนมนอน
เออ
เอ้ย
ลูกไปกินนมนอนลูกไป
หลังผม
คุณ
ยายไม่มี
กินนม
ยายไปเลย
นม
นอนลูก
เลย
ยายไม่มีนมผมไม่เอา
อุ้ย
ไปกินนมนอน
お前はもう死んでいる。何？
อ๋อ
ไปกินนมนอนลูก
เขาเป็นลมบ้าหมีจะตายหายแล้วนะ
กุญแจหากุญแจเพิ่ม
ไปกินนมนอน
คุณยายอยู่ข้างบนอ่ะผมอยู่ข้างล่าง เอ้ย
เอ้ยเด็กนี่
โอ้ยโดน อุ้ยอุ้ย
อะไร
ออกมา เด็กนี่
ยายไม่เห็นเราหรอกยายไม่เห็นเราหรอก
อุ้ย อุ้ยเขาพังประตูมาแล้วหนีแล้วคุณเซฟเฮ้ย
ไปนอนไปนอน
เฮ้ย กลัว อ้าว ผมตายแล้วอะคุณ
เอาคุณตายแล้วอ่ะ
ผมตายแล้ว
ไปนอนไหมลูก
ไม่ ไม
เดี๋ยวไป่นอนไหมลูกแปดหนูตายแล้ว
ไม่ เอาเชียติด ยาย เออ
เออ
โอ้ย
ผมสุดเลยวะเนี่ย
เออ
เอ้ย
ได้อะไรไหม
ไม่ได้ยาย
หลานจ้า
คุณยายตายคุณยาย
หลานรัก ออกมาได้แล้วลูก
กะองศา
เอ้ยโอ้
อุ้ยปาไม่โดน
ลูก
ยเยอะคุณยายอย่าคุณยายอย่า
ออกมา
ลุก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 
คุณยายโอ้
ออกมา ไอ้เด็กนี่แม่ง
วิ่ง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 
ย ตัว
ออกมา
ตายแล้ว
เออเออ
เอาวางวันนี้เดิม
เออ
โอ้ตาย
จบเลย
คุณยายน่ากลัว เร็วตบคุณยายให้มันตาย
คุณยายขา
Children Children Vegan อะไรเด็กเป็นวีแกนเหรอ
ให้คุณยายตายตรงนี้แหละ พวกเรา คุณยาย
เอาเลย
คุณยาย
โอ้ย
ตาย
ไอ้เด็ก
ร่วมด้วยช่วยกัน
เอาหลุดโลกเลย
อะไร ไอ้อ้ว
เออ
ไอ้หนูไอ้หนู
ชิบหายแล้ว ชื่อจ๋า
ไอ้เด็กนี่
คุณยาย
มันเป็น มาอาจทำอย่างนี้กับ
คุณยายทำอะไรคะคุณยายคุณยายทำอะไรคุณยาย
ยายนวลไม่ได้นะ
อุ้ย คุณยายโดนอะไรอะระเบิดเหรอ อ้าวนิ่งเลย
คุณยายแล้วผมไม่รู้ว่ามันคือระเบิดคุณยาย
อย่าปล่อยคุณเซฟปล่อยคุณเซฟ
หนูยังเด็กอยู่เลยมันไม่ปล่อย เอาตัว
ปาคุณก่อนเขาจะโดบยาเพิ่ม
โอ้ยมันโดบแล้วอ่ะ
โดนไปแล้วไอ้หนูไอ้เด็กนี่
เอ้ย
เด็กนี่เหรอเด็กนี่เหรอไอ้ผมปาเขาไม่ถึงคุณยายลงมาข้างล่างคุณยาย
ไม่หลงแล้ว
โอ้ยคุณจะเดี๋ยว
คุยกันยาย
อุ้ย
ผมล่วงผมล่วง
คุยกัน
ไอ้เด็กป่าอะไรมาเนี่ย
โอ้ยอย่า
ของตาเขา
คุณยายเป็นเด็กเป็นเล็กอย่าไปใช้
ว้าไอ้เด็กนี่ไอ้เด็กนี่นะฉันไม่ไหวแล้ว
คุณยายเป็นไรครับคุณยาย
เดี๋ยวกุญแจกัน
โอ้ยคุณชิบหายละชิบหายละ
ไม่ทันแล้วนะหลานรัก
เออ
หลานรัก
คุณยาย
คิดว่ายังไง คิดว่ายังไง
เฮ้ยเข้าแล้วแอบ
ออกมาช้าเด็กดี
คุณยายผมมีอะไรจะให้คุณท็อปค็อกเทล
โอ้ ย
อุ้ยไฟไหม
โอ
คุณยาย้รู้สึกยังไงคุณยาย
ย เด็กนี่
อุ้ยคุณยายดิ้นเลยอะ
โอ้ โอ้ โอ้ฉันร้อน
กุญแจผมหมดแล้วหาเพิ่มหา
เป็นอะไรคุณยาย
ไอเด็กมันแสบนะโอ้
โอ้ย
นั่นน่ะ
แม่ไม่เอามึงไปอ่ะ
กุญแจคุณเซฟ เดี๋ยวผมได้ประแจแล้ว คุณยาย
ปลาเอ้ย
อือ
เอาเลือดมัน
อุ้ย
โอ้ย
ออก
ของไม่แรงพอผมจะโดนซ้ำผมจะโดนซ้ำ
เลือดมันออก
คุณยายอย่าทำเพื่อนผมคุณยาย
ยายจะจับผม
เออ
อย่
แล้ว
เพื่อนแกนะ
าทำเพื่อนผม
ผมโดนค้างท่าจับอ่ะ
อ้าว เดี๋ยวผมช่วยเพื่อนผม
ดูดิ คุณยายอยู่ไหนคุณยายอยู่ไหน
โอ้โหไปหาคุณยายเลยไป คุณยายอย่าหนีดิคุณยายอย่าหนีคุณยายอย่าหนี
เปิดประตูให้หน่อยครับเปิดประตูเปิดประตู ไป
ไอ้เด็กดีไม่ไหวแล้วอยากออกจากบ้านแล้ว
อ่ะ คุณยายลงมาแล้วคุณยายลงมาแล้วคุณเซฟออกมาเลยเร็วเข้าอ้าว
ตาแทบยังตายตาแทบยังตายหลบแล้วผมหลบไปแล้วผมจะกลับมาอุ้ยเอ้า
ไอ้เด็กดี
เอาเลยผมเป็นคุณยายอ๋อ <laughs> ผมนอนกันวะนะ
อืม
ตาแทบคุณน่าจะไป
แต่เดินโคตรช้าเลย
ร้านอยู่ไหน ร้านอยู่ไหนได้คิดเดียว
ผมจะออกไปเล่นฮะ
เล่นกับใคร
ไม่สนฮะ
จอนนี่มาเถอะยายไม่กัดหรอก
ล่ะ
ผมจะไปเล่นฮะคุณยายฮะผมไม่กินนมยายแล้วฮะมันเหี่ยวฮะแล้วมันก็ขมฮะมันไม่มีคุณยายหนูอยากออกไปเล่นแล้ว
อยู่ชั้นบน มาเร็วจอนนี่อยู่ชั้นบนเขาเข้าไปในห้องเก็บของแล้ว
กลัวขนาดนั้นเลยเหรอ
อุ้ยมีด
ฮะ
คุณยายจอนนี่กลัวฮะคุณยาย
เป็นที่ของหมด
นี่เอา
<laughs> เฮ้ย
คุณยายทำไมคุณยายมีสองคนนะ
ผมไม่อยู่แล้วที่นี่มันเหมือนคุกเลยที่นี่เหมือนคุกเลยฮะ
เอ้ย เอ้ย
เจอนี่ไม่อยู่อะ
อ๋อกุญแจสีแดงเฮ้ยเขาเอาโมโลทอฟมา โดนเผาอ๋อ
เจนี่ไม่อยู่แล้วฮะเจนี่ไม่อยู่ฮะคุณยายฮะ
เอ้ยกุญแจแดงอยู่ไหนวะกุญแจแดงอยู่ข้างบนปะเฮ้ยจอนนี่นายมาหาฉันสิจอนนี่
จอนนี่
ไม่เอาฮะคุณยายหนูกลัวฮะ
จอนนี่มาซะ
ไม่เอาฮะ
โทษหนักจะกลายเป็นเบาไง
ไม่อยากได้ฮะ
ได้เวลานอนกลางวันแล้ว
เวกี้เวกี้
ชั้นบน
จอนนี่
ว้า
ทีวีไม่ลงมาด้วย
เอาตาเทป
เอ้า
ตาเทป
ปาเร็วปาเร็ว
เอ้ ย
อย่านะไม่เอา
จับเร็วจับเร็ว
เสียงโคตรน่าเกลียด เอาเออเอา วาร์ปมาไหนแล้วเหี้ย
อ้าว
เอาคอมพัง